ยกกันหนักปานไหน
เงิน หาบเงินหาบทอง
นึกว่าหาบพระอบ หาบอบมาให้บ่
พระอบแล้วนี่
หาบพระอบ
เงินทองอยู่นำนี่แหละ
ตาจะหาบหนักบ่นั่นน่ะ
หนักแล้ว
หนักบ่
หนักอยู่
โอ้ หาบมาเต็มบ่
สวัสดีครับ บ่าวอีสานทิดแก่น สวัสดีครับ นั่งยังเนี่ย นั่งยังเนี่ย
สวัสดีครับ
นั่งทำอะไรเนี่ย
นั่งกินลมชมวิวชมแม่น้ำลำธาร
ทราบข่าวว่าเปิดพระอบแล้วใช่ไหม เปิดก่อนเลย เมื่อวานใช่ไหม เมื่อเช้าเนี่ย
เปิดเมื่อเช้าครับ
ปู่ให้เปิดเวลาเท่าไหร่
07.04
07.04
นาฬิกา เปิดไปแล้วเมื่อเช้า ตรงเวลาเป๊ะ
เป๊ะเลย ว่าจะไหนว่ามาเปิดที่นี่
ตอนแรกว่าจะมาเปิดที่นี่ แต่ว่าพอดีวันนี้ติดงาน ก็มาไม่ได้
ไม่ทัน
แต่เวลาต้องเปิด เพราะว่าปู่บอกว่าให้เปิดวันพฤหัส เวลา 07.04 ก็เลยต้องเปิดก่อน แล้วก็ไปธุระ ไม่ใช่ไปธุระ ไปประชุม ติดประชุม ก็เลยนัดทีมงานไว้หลายๆ ช่อง ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้เปิดพร้อมกัน แต่ก็ไม่เป็นไร ตัวเลขก็ยังอยู่นะครับ
เอ้า
มันต้องเปิดก่อนเพราะว่าเวลา
แม่น เดี๋ยวรอเด้อ เดี๋ยวรอเด้อ หาบเงินหาบทองมาให้แล้ว
ค่ะ
ไป
จากเปิดเสร็จก็ไม่เป็นไรทีมงาน
ยัง
ไปหนัก ไปหนัก
โอ้ย หนัก หนัก หนัก
หนัก
โอ้ หนักเงินหนักทอง
ไปหนัก ไปหนัก หนักทอง ครับ ครับ เอ็น เอ็น เออ เอ็น เอ็น
มาแล้ว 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 พระอบ พระอบ อู้ อุ้ย พระอบ
หนักเงินหนักทองเด้อพี่น้อง
จันยา
หนักเงินหนักทอง
อิหยังนะ หามหยัง
โอ้ พระอบ เงินทองอยู่นำนี่เองครับนี่ นี่ทางนี้ทองบ่ ทางนี้เงิน นี่ นี่ทางนี้เงิน ครับ นี่ ครับ
เป็นพระอบนะครับ เป็นพระอบ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ นะพระอบ
ข้างหนึ่งเงินข้างหนึ่งทองนะคะ
ทอง
หาบมาให้
ครับ ให้
นี่
เต็ม เต็มเลย เต็มพระอบเลย
เต็มพระอบเลยบ่
เต็มพระอบ
ครับ
หาบเงินหาบทอง
ครับ
มาให้พี่ให้น้องกันบ่นี่
ให้พี่ให้น้อง
หาบเงินหาบทองมาแล้ว
โอ้ มาจากไหนเนาะครับนี่
แต่ไกลหาบมาเรื่อย
ๆ มาแต่บุรีรัมย์บ่
หาบมาแต่พูน ปู่สถานธรรม มาหาบมาฝาก
ปู่สถานธรรม
สถานธรรมนะครับผม
แต่เบิ่ง เบิ่งฝั่งนั้นเบิ่ง ทางนั้นเป็นจังได
นั่น
ยัง อุ้ย หัน
มันแอ่นแน่นี่ มันหนักหลาย
แอ่นนะบ่ เปิด
โอ้
ให้ไปได้เปิดนี่
ได้เปิดเนาะ
ผมใหญ่เบ็ดเปิด
ว่า
พ่อผู้ใหญ่
เพิ่นสั่งมาคั่นมันบ่
ฮะ
เพิ่นสั่งว่าให้ต้องให้บ่าวอีสานเปิดผู้เดียว
บ่าวอีสานเปิดผู้เดียว
เปิดได้ผู้เดียว
เปิดได้ผู้เดียว
เจ้าเป็นคนหาบมาให้ซื่อๆ
ครับ
เอาพี่น้องรอ
ตามไป ไปรอเบิ่งเอฟซี
หาบมานี่มันจะเปิดว่าเป็นตัวเก่าหรือว่าเป็นตัวใหม่
ครับ
ไป เอาหาบไปให้เพิ่นมาที่นี่ เอาส่งกัน
อ่ะ
เปิดพระอบพบนางมโนหล่อน เอ้า นางมโนรี
อู้หู
อ๋อ มาหาบมาส่งกันดิ
หนักบ่นี่
หนักบ่
เงินล้านเด้นี่
เงินล้าน
นั่นแหละ
สองข้างนี่ ข้างละล้านเด้นี่
โอ้ ข้างละล้านเด้
เอา
เตรียมปากกาไว้จด FC เตรียมปากกาไว้จดนะครับ
ค้านมาที่นี่ ไม่ค้านกับไม่ค้านเงินค้านท้องเลยนี่เด้อ
เข้ามา เดี๋ยวเสียงไม่ได้ยิน
พระอบนี่เปิดไปแล้วนะครับ ตามเวลานะครับ แต่ตอนนี้ ทีมงานนะครับทีมงานมาทุกช่องนะครับ ก็ บ่ได้เปิดเพิ่นบ่ได้เดินทางไปเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้ เปิดอยู่ที่ บุรีรัมย์เนาะ ที่นี่เดินทางมาสุรินทร์นี่ตอนแรกนัดกับ ทีมงานทุกๆช่องว่าจะมาเปิดอยู่ หลักกิโลนี่ เวลา 7 07.04 นาฬิกาเนาะ แต่ว่าแอดมินนะครับบริษัทที่แกนนี่ติดนะครับติดประชุมช่วงเช้ามื้อเช้านี่เนาะประชุม9 โมงถึงเที่ยง ก็เลย ต้องเปิดตามเวลาเนาะครับมื้อเช้านี้เปิดไปแล้ว แต่มื้อนี้วันที่ 12 คือกันก็หลังจากประชุมแล้วก็เดินทางมาหลักกิโลเนาะเดินทางมาหลักกิโลทีมงานยังไม่ได้ตัวเลข ไปให้ FC แต่ละช่องเบิ่งเนาะก็ มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีกรอบนึงเนาะ ส่วนของแอดมินเองก็ ให้อีกเพียงหนึ่งคือกัน เพราะว่าสำหรับ FC ที่พลาดคลิปที่แล้วนะครับ อาจจะไม่เห็นคลิปแต่จะลงคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งอีกคือกัน อ่ะ เปิดเลยเนาะหรือจังไหนผู้ใดถามหยังบ่
เปิดเลยครับ อ่ะตั้งนะโมสามจบค่อยเปิด
ฮะตั้งนะโมสามจบ โอ้มากับพระตัวนี้
เปิด อ่ะ
อ่ะ ที่พันว่าไง
เอาเลยเปิดเลยครับ
อ่ะเปิดเลยบ่
ครับเดี๋ยวโดนด่า
เอาให้เปิดไหนก่อน
ครับ
แล้วก็สักเคด้วยนะ
อ่ะ เอาเปิด
ใจตั้งนะโม
เปิดอันเล็กก่อนเนาะ
อันเล็กก่อนอ่ะ
หมดก่อนมัน
พุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะครับอ่ะ
งวดก่อนพระอบปู่ให้ 489ไม่ได้ให้สองตัว แต่ว่าคนที่ไปตัดเล่นก็คือเขาตัดเล่น 4994
อากาศเห็น06พร้อมแม่นบ่
06 นี่เป็นตัวเลข เลขธูป
เลข
เลขธูป ก็
เปิด
สรุปงวดที่แล้วของปู่สถานธรรมเข้าทั้งสองอย่าง
ค่ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะเปิดออกมาสายสิญจน์นี่
มีสายสิญจน์ด้วยครับ มัดเลขด้วยนะอ่ะ
มัดเลขไว้เป็น
อ่ะเพราะงั้นก็เนาะ
อ่ะดูเอาครับ
อ่ะเบิ่งเลยเนาะ
จ้า
เบิ้งเลยครับ
อ่ะ
วู้95
สองตัว95
สองโต95นะครับ
เดี๋ยวจะหมุนให้ทุกช่อง
นี่
ช้าๆทุกช่อง
95
อ่ะ ได้หมดยัง อ่ะ
95
95นะครับ FC สองโต95
อันนี้พระอบอันเล็กนะครับ
สองตัวนะครับอันเล็กนะครับ
ปู่เขียนมาแค่นี้นะครับ
แค่นี้
นะครับ พิมพ์มา FC พิมพ์ไว้แบ่งปันกันนะครับ
อันเล็กนะครับ
จอดไว้สักคนได้นะ
เอาจอดไปก่อนบ่เอา
จ้า
จอดไปว่าหยังไปว่าหยุดบ่ ก็รับอยากเปิดพระอบให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตัวที่สอดแจ้ง
ค่ะ
อ่ะโอเค เปิดผอบชุดใหญ่เลยครับ
เปิดอันใหญ่
อันใหญ่
อันนี้อันน้อย
อันนี้ FC เห็นแล้วอันน้อยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมแล้ว
อุ้ยอันใหญ่ลงล่างบ่
ตกลงล่าง
อันใหญ่ลงล่างบ่แน่เลย
ตกลงน้ำก็พอได้
ใหญ่ตกลงน้ำเลยเอาเสียงดังปักบ่ได้เดี๋ยวตกน้ำอ่ะ
มันบ่ดัง
ช้าๆใจเย็น
ใจเย็นๆนะครับ
โคตร
บับ
มาแล้วปุ๊บเอ้ย
อ้าว
เอามาแล้วนะครับ
740
สี่
เอา 740
อ่ะทางนี้ด้วยเอา470นะครับ
ทุกกล้องทุกตัวเนาะ
FC ช่วยพิมพ์740ครับ
740
740นะครับ ครับ เลข3ตัว740เอาเบาสารก่อนที่เอาพระอบปูว่ายังไงบ้างมาครับ ปูเล่าว่า
จะให้ดูสองอันเลยเนาะ
ครับ
อันนี้อันเล็กนะครับผอบอันเล็กนี่นะครับ อันนี้เปิดผอบใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่ะดูพร้อมกันนะครับ FC
ใกล้กันนะจ๊ะ
จังใดก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ครับ
แอดกับบ่ฮู้ว่าที่ถือบ่ถือ ปูกับบ่ฮู้ดอกปูให้มาปูก็บอกว่าบ่ฮู้แต่ ปูเขียนให้แบบนี้ ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับ ผิดถูกแก้ว่ากันเนาะเป็นแนวทางครับนำเสนอให้
ครับแต่ก่อนเป็นเลขซองปูให้เลขพระอบตบ ครับงวดหลังๆนะครับ
เลขซองต้องรออีก3 เดือนนะครับ
3 เดือน
อันนี้พระอบอ่ะทั้งนี้ได้ยัง
โอเคแคป FC แคป
พระอบเข้ามาแล้วสองงวด
นี่พระอบเพิ่นเก็บไว้โดนบ่ครับนี่ครับเพิ่นยังให้เปิดครับ
พระอบนี่ปกติแล้วปูบอกว่าให้เปิดวันพฤหัส
นั่นนั่นนั่น
วันพฤหัส
ให้เปิดวันพฤหัสแต่มือไปรับก็คือไปรับวันพุธ ไปรับวันพุธตอนเย็นที่นี่ ก็ รอทีมงานนี่แหละ ตื่นเช้ามามันเป็นวันพฤหัสเมื่อไหร่
ครับ
ถ้าจะเปิดผู้เดียว ทีมงานที่ไปรับด้วยกันก็จะบ่ได้ ถ่ายทำน้ำกัน ก็เลย ผู้บอกว่า เปิดพฤหัสไหนก็ได้ นะครับก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 12พฤหัสที่ 12
ครับ
FC หลายๆคนเพิ่นก็รอเพิ่นก็ใจฮ้อนเพิ่นก็
ดา
เพิ่นบ่ได้ด่าดอกใน คลิปของปูน่ะ
ครับ
แต่เพิ่นบอกว่าลีลาทำไมไม่เปิดปู่ให้เปิดวันพฤหัสทำไมไม่เปิดแต่สาเหตุเป็นตามนี้นะครับที่เปิดบ่ได้เพราะว่า รอทีมงานเนาะแต่ประเด็นก็ยังขาดเคลื่อนอยู่เพราะว่า งานแต่ละมือแต่ละเว้นมันเข้ามามันบ่แน่นอนเขากำหนดเวลาบ่ได้เนาะ แต่เวลาเปิดมื้อเช้านี่ที่เปิดไปก่อนหน้านี่ก็คือเปิดตรงที่ปู่สั่งให้เปิดแล้วก็เป็นวันพฤหัสเนาะบ่ได้ผิดเพี้ยนจากเวลาที่ให้เปิดแล้วก็ วันที่ให้เปิดนะครับ แต่มื้อนี้ ทีมงานหลายๆช่อง ก็เฮานัดเจอกันอยู่หลักกิโล ก็เลยต้องมาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งก็บ่เป็นหยังตัวเลขตัวเก่าเนาะ
จ้ะ
ปู่มีพิเศษอะไรไหม
FC หลายๆช่อง
ปู่มีพิเศษอะไรไหมคุยให้ฟังเรื่องพระอบนะครับ เลขงวดนี้ปู่ได้ให้แนวทาง
ไม่ได้สั่งอะไรพิเศษครับ ไม่ได้สั่งอะไรพิเศษ แค่บอกว่าให้เปิดเวลา 07.04 นาฬิกาเช้า ตอนเช้า
07
ตัวนี้ก็จำเอาน้ำในเด้อ
0704 มันตรงกับตัวเลข
แต่ว่าในตัวสามตัวนี้ของปู่กับนี้อยู่
แม่น
โอ้ใช่เนี่ยเป็น
ทั้งสามตัวเลยเนาะ
ทั้งสาม 704
ถ้า FC ผู้อยากไปเสี่ยงโชคเนาะก็เอานี่ไปตัดน้ำก็ได้ครับเอาตัวนี้ไปตัดเอากับที่ตรงกับเวลาที่เปิดพอดี ส่วนตัวนี้บ่ฮู้อันใดเดี๋ยว FC ที่ถามว่าอันไหนบนอันไหนล่างคือว่าเนาะอันนี้บ่ฮู้เพราะว่าปู่เขียนให้มาแค่นี้ครับเขียนเฉพาะตัวเลขมีแค่นี้อยู่ในพระอบ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
อ่ะเอาไว้ขึ้นล้อรุ่นมือประกาศผลมือรัฐบาลประกาศผลอีกเทื่อนึงก็ฝากถึง FC ทุกท่านน้ำนะครับFC แต่ละช่องเนาะบางทีการทำคลิปนะครับ เราไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับ เราทำข่าวเพื่อนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดถูกไม่มีใครรู้นะครับทีมข่าวทุกคนแอดมินทุกช่องนะครับ ไม่เคยชักชวนให้เล่นการพนัน แต่เรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มักชอบจงค่อยเอาเงินในกระเป๋าท่านนะครับถ้าท่านบ่มักกะบ่มีผู้ใดไปบังคับซื้อหรอกครับบางทีเพิ่นเขามาเบิ่งแล้วไม่เห็นถูกเลยบ่มีไผฮู้หรอกครับว่าจะถูกหรือบ่ถูกงวดนี้ก็คือกันพระอบปู่หรือว่าซองปู่ที่เปิดมาถูกมาตลอดแต่เที่ยวนี้แต่รอเบิ่งเนาะว่ามันจะถูกมันจะออกหรือไม่ออกตัวนี้แต่ถ้ามันบ่ออกแต่อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่า FC หลายๆช่องพี่น้องหลายๆช่องที่รอติดตามอยู่เนี่ยเพิ่นก็ตั้งความหวังไว้หลายนะครับ ถ้าเกิดตัวเลขบ่เข้าก็เสียใจเนาะครับเสียใจแล้วก็คือคาดหวังไว้หลายนะครับ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวนะครับ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับทั้งช่องก็ย้ำอยู่ตลอดเนาะ
ครับ สุดท้ายนี้
เพียงแนวทางเท่านั้น
ขอบคุณ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอบ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับขอบคุณบ่าวอีสานทิศเก่นมากครับ
มั่นใจต้องออกเนาะ
ครับ
อันนี้
ครับผม
อธิบายให้ FC ฟังสักหน่อยย่านเพิ่นคอมเมนต์ด่าไม่เห็นเข้าเลย <laughs> เนาะ
ครับ
ถ้าว่าเขา
โอเคครับ ขอบคุณ
เดี๋ยวไปเนาะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับผม
โชคครับแต่ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ มีโชค มีดวงกับตัวเลขพระอบของปู่สถานธรรมนะครับอ่ะสาธุ
สาธุ ครับ FC เป็นการเปิดพระอบนะครับ เป็นการเปิดพระอบด้วยกันนะครับ ก็ตัวเลขถ้าใครชอบก็จัดนะครับ สาธุสาธุลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม